สวัสดีตอนที่เราเจอกัน สวัสดีครับ สวัสดีตอนที่เราพบกัน สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี คำนี้ที่เราใช้กันทุกวัน ทักกันว่า สวัสดี ยกมือซ้าย ยกมือขวา นำมาประนมกันไว้ตรงหน้า เร็วๆอย่ารอช้า ส่งยิ้มแล้วพูดคำว่า สวัสดี
สวัสดีครับเด็กๆ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ True Kick Life Learn at Home ครับ ไม่ทราบว่าเด็กๆยังจำคุณครูได้ไหมครับ คุณครูชื่อคุณครูอะไรเอ่ย ใช่แล้วครับ คุณครูยอดนั่นเองนะครับ จะมาพบกับเด็กๆ อีกเช่นเคยครับนะครับ ไม่ทราบว่าเด็กๆ อยู่บ้านเป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้ สบายดีกันไหมครับ จะบอกว่าคุณครูยอดคิดถึงเด็กๆ มากเลย วันนี้เป็นโอกาสดีครับ ที่เราจะได้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง แน่นอนครับทุกคนกลับมาพบกับคุณครูยอดอีกหนึ่งครั้งครับ กับภารกิจสนุกๆเช่นเคยครับในวันนี้ แต่ก่อนอื่นครับ เมื่อครั้งที่แล้วครับ เด็กๆได้เริ่มรู้จักเทคโนโลยีที่ใช้ในการศึกษาแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับการฝึกฝนภาษาไทยครับ ทุกคนทราบดีครับว่าภาษาไทยเป็นภาษาที่เราใช้บ่อยๆ ใช้ทุกวันเลยนะครับ เพราะว่าเป็นภาษาของประเทศเราเอง นะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องฝึกฝนให้มันเก่งใช่ไหมครับ แต่ว่าช่วงนี้เราไม่ได้เจอกันที่โรงเรียนครับเด็กๆ เราจะฝึกฝนเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับภาษาไทยช่องทางไหนได้บ้างครับ เอ๊ะเราอยู่บ้านเราจะเรียนภาษาไทยได้ไหมครับ เรียนได้นะครับ เมื่อครั้งที่แล้วคุณครูยอดแอบกระซิบบอกเด็กๆไปแล้วนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือที่อยู่ในบ้านของเรานี่แหละนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ใช่ไหมครับ สมาร์ทโฟนนะครับ แท็บเล็ต แล็ปท็อป หรือว่าโน้ตบุ๊กก็แหละ เป็นคอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับนะในช่องทางเหล่านี้เราสามารถฝึกฝนภาษาไทยได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเว็บไซต์ที่เราได้เคยเปิดกันบ่อยๆ อย่างเช่น YouTube ใช่ไหมครับ เด็กๆได้เคย ลองเปิดเข้าไปดูพวกพี่ๆบล็อกเกอร์หลายๆคนใช่ไหมครับที่เขามาสอนเกี่ยวกับภาษาไทยบางคนก็เปิดเป็นเพลงภาษาไทยบางคนก็เปิดเป็นเกมใช่ไหมครับมีบางคนแบบเป็นเกมภาษาไทยด้วยนะครับเกมฝึกฝนภาษาไทยนะครับบางคนก็ใช้ Netflix ในการฝึกฝนภาษาไทยใช่ไหมครับ เยี่ยมมากแต่ว่านะครับวันนี้คุณครูยอดมีอีกหลายช่องทางมาบอกเด็กๆครับจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวรอดูครับครับเด็กๆภารกิจของเราครั้งที่แล้วครับในหนังสือหน้าที่ 23 ครับ หน้านี้ให้เด็กๆครับนำตัวอักษรที่อยู่ด้านบนครับลงมาเติมในช่องว่างให้ถูกต้อง ลองมาดูทีละตัวครับว่ามีตัวอักษรอะไรบ้างเริ่มตั้งแต่ตัวแรกครับลอลิงครับ ถัดไป รอเรือถัดไปตัวอะไรเอ่ย คอควายนะครับและกอไก่ลองดูทีละหนึ่งข้อครับ ข้อแรกครับข้อที่1เป็นรูปอะไรครับเนี่ย รูปเรือนะครับตัวอะไรหายไป ใช่คอควายไหมครับใช่กอไก่ไหมเอ่ย ไม่ใช่นะครับนะอันนี้ค่อนข้างง่ายข้อแรกนะครับรอเรือหายไปนะครับนะก็นำรอเรือลงมาเติมในช่องว่างครับเป็นรอเอือเรือ ข้อที่2ครับเป็นรูปตัวอะไรครับเนี่ยกระรอกตัวอะไรหายไปครับตัวแรกเลยตัวอะไรครับ ใช่ลอลิงไหมไม่ใช่กระกระกระก็ต้องเป็นกอไก่ใช่ไหมครับกอไก่ลงมาเติมเลยเป็นข้างหน้ากระรอกนั่นเองนะครับ และคำถัดไปครับคำที่3ครับภาพนี้เด็กๆทราบดีอยู่แล้วเห็นและคิดถึงเด็กๆเลยนะครับภาพนี้คือภาพของคอมพิวเตอร์ตัวอะไรหายไปเอ่ย ถูกต้องครับคอควายลงมาเติมข้างหน้าคอมพิวเตอร์เลยนะครับเป็นคอควายเป็นตัวแรกนะครับอ่านว่าคอมพิวเตอร์นะครับและคำที่4ครับคำสุดท้ายแล้วนะครับนั่นคือคำว่ามะละกอ ตัวไหนยังไม่ได้เอาลงมาเติมครับลอลิงนั่นเองนะครับนะ ลากลอลิงนะครับนะตรงช่องว่างเลยครับนะคำนี้อ่านว่ามะละกอ เอาละครับมาสู่ภารกิจของเราในวันนี้ครับเมื่อครั้งที่แล้วภารกิจของเราก็คือเทคโนโลยีเกี่ยวกับภาษาไทยใช่ไหมครับวันนี้เป็นเทคโนโลยีเกี่ยวกับภาษาอังกฤษครับ นะครับเด็กๆพอจะทราบอยู่แล้วนะครับปัจจุบันนี้สิ่งที่สำคัญลำดับต้นๆเลยคือการสื่อสารการสื่อสารและการพูดคุยกันใช่ไหมครับการพบปะเราต้องใช้ภาษาในการพูดคุยในการเขียนในการถามตอบกันใช่ไหมครับ ใครที่พูดใครที่ฟังได้หลายภาษาคนนั้นก็ย่อมได้เปรียบใช่ไหมครับใครฝึกฝนภาษาไทยจนเก่งก็ถือว่าเยี่ยมมากแต่ถ้าเกิดใคร พูดได้ทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษ ถือว่าสุดยอดเลย บางคนโอ้โหมีทั้งอังกฤษ ไทย จีน ญี่ปุ่นอย่างเงี้ย สุดยอดยิ่งไปกันใหญ่เลยใช่ไหมครับ เอาล่ะ แต่วันนี้เอาเรื่องง่ายๆก่อนเทคโนโลยีกับภาษาอังกฤษ เป็นเรื่องที่เราทราบกันอยู่แล้ว เด็กๆครับ เด็กๆ ได้เรียนภาษาอังกฤษมาแล้วใช่ไหมครับ ทราบว่าหลายๆ บ้านเนี่ยโอ้โหได้ปลูกฝังลูกๆนะครับนะเด็กๆนะครับในการฝึกภาษาอังกฤษ บางครอบครัวพูดภาษาอังกฤษที่บ้านเลย อันนี้สุดยอดเลยนะครับ อยากทดลองดูดีกว่านะครับ มีใครที่สามารถท่อง A ถึง Z ได้ครบทุกตัวเลยยกมือขึ้นครับ โอ้ยไม่ยอมแพ้กันเลยนะครับเนี่ยเอาล่ะวันนี้คุณครูยอดมีเพลงมาฝากดีกว่าเป็นเพลง A B C มาฝากเด็กๆ ดีไหมครับ อยากฟังไหมครับ ได้เลยนะครับ ไปฟังเพลินๆสนุกดีกว่า แล้วช่วยกันร้องตามด้วยดีกว่า ดีไหมครับ โอเค เยี่ยมมากถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปฟังเพลง A B C กันครับ
A B C A B C D E F D E F G H I G H I J K L M N O M N O P Q R P Q R S T U S T U V W X Y Z. La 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 la. Everybody sings. La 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 la. Everybody sings your ABC. A B C A B C D E F D E F G H I G H I J K L M N O M N O P Q R P Q R S T U S T U V W X Y Z. La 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 la. Everybody sings. La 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 la. Everybody sings your ABC.
B C A B C อ้าวโหกำลังเพลินเลยครับเด็กๆเป็นไงครับใครร้องตามคุณครูยอดได้บ้างเนี่ย สุดยอดครับปรบมือให้ตัวเองหน่อย เอาล่ะเชื่อก็ได้โอ้โหว่าทุกคนมีพื้นฐานภาษาอังกฤษที่ดีอยู่แล้วนะครับ เทสกันหน่อยดีกว่าทดสอบกันหน่อยดีกว่าเดี๋ยวคุณครูยอดจะมีรูปภาพมาฝากเด็กๆลองดูซิเป็นภาพของอะไรและมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษมาให้เลือกอยู่2คำด้วยดูซิภาพนี้คือคำศัพท์คำไหนครับไปชมภาพแรกครับผม ภาพนี้เป็นภาพของเด็กๆเคยเห็นก้อนแบบนี้ไหมครับ ก้อนแบบนี้คืออะไรครับเขามีอยู่2คำครับคำที่1คือ cheese สองคือ meat คิดว่าภาพนี้ตรงกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษคำไหนครับผม ชีสนั่นเองก้อนแบบนี้คือก้อนชีสใช่ไหมครับเชื่อว่าหลายๆบ้านคุ้นเคยกับชีสดีนะครับที่เราเอามาทำอาหารนี่แหละอ้าวออกเสียงพร้อมกันอีกหนึ่งครั้งกันดีกว่าชีส สุดยอดครับ ไปชมภาพที่2ครับผมโอ้โหสวยๆแบบนี้คิดว่าเป็นใครครับเนี่ย ใช่คุณครูไหมครับ อ้าวไม่ใช่เหรอคุณพยาบาลและคุณพยาบาลภาษาอังกฤษคือคำไหนครับคำที่1หรือคำที่2คุณครูยอดยังไม่อ่านให้ฟังดีกว่า คำที่1หรือคำที่2ครับ เยี่ยมมากครับคือคำที่1นั่นเองคือคำว่า nurse นะครับนะ nurse พยาบาลและคำที่2คือคำว่าอะไรครับเนี่ย bird นะครับนะคือ นกนั่นเองสุดยอดครับผม2คำผ่านไปนะครับคำที่3มาเลยโอ้โห รู้จักไหมเอ่ย เยี่ยมมากนี่คือลูกกุญแจนะลูกกุญแจนะอันนี้ครับลูกกุญแจภาษาอังกฤษคือคำว่า มีอยู่2คำเหมือนเดิมครับ คำไหนเอ่ยคำไหนเอ่ยคำไหนเอ่ยคำที่1หรือ2ครับ คำที่2นั่นเองอ่านว่า key นะครับ key กุญแจนะครับสุดยอดและคำแรกอ่านว่าอะไรครับ อ๋อนี่แปลว่าหัวเข่านั่นเอง ขออีกหนึ่งคำครับขออีกหนึ่งคำตัวแบบนี้น่ารักแบบนี้มีกระดองด้วยเขาอาศัยอยู่ที่ไหนครับ ในทะเลใช่ไหมครับเคยเจอใช่ไหมนี่คือตัวอะไรครับเนี่ย นี่คือปลาโลมา ใช่เหรอนี่คือเต่า นี่คือเต่าครับเต่า จะตรงกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษคำที่1หรือคำที่2ครับผม ให้เวลาครับติ๊กตอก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  ตอบครับผม สุดยอดครับ และคำตอบของเราก็คือคำที่สองนั่นเองครับ เต่าภาษาอังกฤษอ่านว่า turtle นะครับนะนี่คือเต่านะ ส่วนคำแรกคือคำว่าอะไรครับ Circle circle คืออะไรครับ circle คือวงกลมนะครับนะ เป็นไงครับ สนุกไหมอ่ะไหนบอกคุณครูยอดหน่อย ใครสามารถตอบคำถามครูยอดได้ทุกข้อเลยยกมือขึ้นครับ โอ้โหไม่ธรรมดา เอาปรบมือดังที่สุดครับโอ้โห อย่างนี้มีรางวัลแถมให้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวคุณดูซิว่าคุณครูยอดมีรางวัลอะไรมาฝากพบกับช่วงต่อไปครับผม โอเคครับเด็กๆ เมื่อกี้คุณครูยอดบอกไปแล้วว่าจะมีของขวัญมาฝากเด็กๆ ใช่ไหมครับ วันนี้เลยมีของแถมเป็นช่วงนี้ครับ เป็นช่วงที่คุณครูยอดจะมาแนะนำแอปพลิเคชันที่เอาไว้ฝึกฝนภาษาอังกฤษสำหรับพวกเราครับ ก่อนอื่นเลยก่อนที่จะเข้าถึงแอปพลิเคชันเนาะปกติเด็กๆได้ฝึก ภาษาอังกฤษในช่องทางที่ใช้เทคโนโลยีอาจจะเป็นพวก YouTube ใช่ไหมครับ YouTube เขาก็มีเพลงภาษาอังกฤษ มีการ์ตูนภาษาอังกฤษ Netflix เขาก็มีหนังภาษาอังกฤษ ส่วนใหญ่จะเป็นหนังภาษาอังกฤษใช่ไหมครับ หรือที่เราชอบดูที่เราเรียกว่า Soundtrack แล้วก็อ่านซับเอาใช่ไหม อ่านซับไตเติลข้างล่างเอานะครับ แต่วันนี้คุณครูยอดจะพาไปรู้จักกับ แอปพลิเคชันที่ไว้ฝึกภาษาอังกฤษได้เลยนะครับ แอปพลิเคชันแรกครับ แอปนี้บอกเลยว่าเป็นแอปที่คุณครูยอดชอบ และเล่นจนแบบ ติดเลยครับตอนนี้แอปพลิเคชันแรกชื่อ Drops นะครับ หน้าตาของโลโก้หน้าตาของไอคอนเขาจะเป็นรูปหยดน้ำครับ เอาล่ะการเข้าไปนะครับแอปพลิเคชันหลังจากที่เด็กโหลดมาแล้วนะครับ การล็อกอินของเขาก็ง่ายๆครับ ใช้อีเมลก็ได้ใช้ Facebook ที่เรามีหรือคุณพ่อคุณแม่มีอยู่แล้วก็ได้นะครับ เข้าไปแล้วเด็กๆไม่ต้องกลัวบางคน โอ้โห หนูไม่เก่งภาษาอังกฤษไม่ต้องกลัวครับเด็กๆ เขาสามารถเลือกได้ตั้งแต่ เริ่มต้นจนถึงปานกลางจนถึงยากเลย คุณครูก็ยังเลือกเริ่มต้นเลยเด็กๆเมื่อวานบอกเลยว่า เล่นไปแล้วเพลินครับ และอินครับ เป็นหมวดอาหารมีทั้งชีส มีทั้งนม มีทั้งซุป ฝึกภาษาอังกฤษไปด้วย หิวไปด้วยครับ อ่ะและต่อไปมีภาษาอื่นๆให้เลือกด้วย ไม่ใช่มีแต่ภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะครับ และเด็กๆสามารถตั้งเวลาในแอปได้ด้วย ว่าพรุ่งนี้หนูอยากจะฝึกภาษาอังกฤษตอน 11 โมงแหมฝึกสัก 5 นาทีก่อนทานข้าวเที่ยง แบบนี้ก็ทำได้นะครับทำเป็นประจำทุกๆวันนะครับ และข้างในแอปเนี่ยเขาจะเป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะครับ และเขาจะออกเสียงให้เราฟังด้วยนะครับ และเขาจะมีแบบฝึกหัดด้วยนะครับนอกจากก่อนที่จะไปถึงแบบฝึกหัดนะครับ เสียงที่เขาพูดออกมาเนี่ยเราสามารถพูดตามได้ วันนี้สุดยอดเลยนะครับ และจะมีแบบฝึกหัดให้เราสะกดคำ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ แตะที่รูปภาพ การเหมือนคลิกลากปล่อยอ่ะ การแตะแล้วก็ลากนะครับ อาจจะเป็นการ เติมคำ เติมตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับเขาจะสลับตัวอักษรภาษาอังกฤษมาให้และให้เราสลับกลับมาเป็นคำที่สมบูรณ์อันนี้สุดยอดมากเลยคุณครูยอดชอบมากเลยนะครับอีกแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับนะชื่อว่า Duolingo แอปพลิเคชันนี้จะเป็น รูปคล้ายๆเจ้านกฮูกนะครับอันนี้จะ ง่ายล็อกอินง่ายไม่ต้องล็อกอินเลยดีกว่าเข้าไปเล่นได้เลยและเป็นการฝึกภาษาต่างๆได้ทั่วโลกหลายภาษาเลยแต่บอกว่านะครับ แอปนี้อาจจะเป็นเด็กๆที่มีพื้นฐานภาษาอังกฤษขึ้นมาหน่อยนะครับอย่างเช่นคุณครูยอด วันนี้อยากฝึก ภาษาญี่ปุ่นอยากฝึกภาษาญี่ปุ่นบ้าง นะครับคุณครูยอดก็สามารถฝึกภาษาญี่ปุ่นโดยใช้ภาษาอังกฤษติดต่อเนี่ยแหละนะครับเขาจะถามเราก่อนด้วยว่าทำไมคุณถึงอยากฝึกภาษาญี่ปุ่นเป็นเพราะวัฒนธรรมเราหรือเปล่าหรือว่าเป็นเพราะการท่องเที่ยวเขาถามถึงขนาดนี้เลยนะเด็กๆนะครับแล้วมีเวลาให้เราเลือกด้วยว่าอยากจะฝึกสัก5นาทีสัก10นาทีหรือถึง20นาทีได้ตามใจชอบแล้วที่สำคัญบอกเลยครับ เด็กๆต้องชอบเหมือนคุณครูแน่เลยนะครับมีภาพน่ารักน่ารักด้วยในแอปพลิเคชันนี้เด็กๆจะสนุกไปกับรูปภาพน่ารักน่ารักและก็เจ้านกฮูกที่พาเราไปพบกับภารกิจต่างๆไม่ได้มีแค่คำศัพท์นะครับจะเป็นการฝึกการใช้คำต่างๆการใช้ประโยคต่างๆด้วยรับรองว่าเด็กๆจะสนุกมากๆแน่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้คุณครูยอดขอฝากเอาไว้2แอปพลิเคชันครับคือ Drops นะครับที่เอาไว้ฝึกฝนภาษาอังกฤษเลยนะครับอันนี้ สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นสนุกมากคุณครูยอดแนะนำนะครับ2ก็คือ Duolingo นะครับสำหรับคนที่ต้องการฝึกภาษาเพิ่มเติมนะครับนอกเหนือจากภาษาอังกฤษนะครับเหมาะสำหรับเด็กๆที่ มีพื้นฐานภาษาอังกฤษกันบ้างแล้วนะครับนะอยากจะเรียนรู้ภาษาใหม่ๆนะครับ ลองเล่นแอปนี้ดูนะครับฝากเอาไว้ครับ2แอปพลิเคชันนะครับและหวังว่าเด็กๆจะ แข็งแกร่งและเด็กๆจะสนุกกับภาษาอังกฤษครับ หลังจากวันนี้ได้รู้จักช่องทางการฝึกภาษาอังกฤษไปแล้วใช่ไหมครับโอ้โหมีหลายช่องทางเลยนะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเทคโนโลยีและภาษาอังกฤษวันนี้กลับมาดูในหนังสือแบบฝึกหัดของเราบ้างครับก็เป็นอีกแหล่งหนึ่งในการฝึกฝนภาษาอังกฤษได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้หน้าที่25ครับให้เด็กๆช่วยกากบาททับตัวอักษรที่หายไปด้วยครับ นะครับอย่างเช่นข้อที่1นะครับเขามีตัว A B C และตัวไหนหายไปครับ ไม่ทราบเหมือนกันดูสิครับว่าเป็นตัว D หรือตัว H ถ้าเด็กๆคิดว่าตัวไหนหายไปเด็กๆกากบาททับเข้าไปเลยข้อ2ข้อ3ข้อ4เช่นกันครับเด็กๆคิดว่าภาษาอังกฤษตัวไหนหายไปเด็กๆกากบาท ทับให้ครบทั้ง4ข้อครับและครั้งหน้าพบกันครับผม ไว้พบกันใหม่กับ True Kick Life Learn at Home สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
หมดเวลาเราคงต้องร่ำลากัน โบกมือลาให้คนที่เราผูกพัน จากกันไปวันนี้ขอให้มีความสุข ไม่ทุกข์ไม่ร้อนให้นอนหลับฝัน จะอยู่ไกลแค่ไหน สัญญาว่าจะพบกัน ทุกคนพร้อมกันกล่าวอำลา ส่งยิ้มแล้วพูดคำว่า สวัสดี